ปลาอะไรครับแม่ค้า นี่ปลาอะไรนะ
ปลา เขาเรียกปลาสลิดก็เรียกแล้วก็ปลาดิกี้ก็เรียก
ปลาลิก
ปลา ปลาเกสริน
ปลาเกสลิงครับ
แล้วก็ปลาดิกี้เขาเรียก
ปลาดิกิ
Puasa hak ni dia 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 bawa mari ni.
กุ้ง
คนมั่งหรอ คนสวยๆไม่ขายหรอ
ถ่ายแม่ค้าด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก กุ้งสวยๆทั้งนั้นนะครับ อันนี้ปู เนื้อปู กั้ง ดูปลา ปลากดไข่ครับ หอยแครงใหญ่มากครับ โลละสองร้อยห้าสิบครับ
ครึ่งโลแล้วครึ่งโลแล้ว
ปลาช่อน ปลาไหล ที่นี่คือ ตลาดสด สะพานปลาเมืองปัตตานีนะครับ ดูแบบย่อๆนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับมีแต่อาหารสดๆใหม่ๆเท่านั้นนะครับ มีทั้งอาหารปลาทะเล ปลาน้ำจืดนะครับกุ้งหอยปูปลามีหมดนะครับที่ ตลาดสดเทศบาลเมืองปัตตานี ตลาดสดตลาดสดสะพานปลาเมืองปัตตานีครับผมครับ